Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ทะลุมิติไปเป็นพระชายาโหดแห่งวังหลวง ตอนที่สามองค์รัชทายาทไปหลี่เย่ ตอนที่สามองค์รัชทายาทไปหลี่เย่ เซี่ยถงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองก็พบกลุ่มคนจำนวนสองถึงสามคนที่กำลังยืนขวางทางตรงหน้าอยู่และคนที่อยู่หน้าสุดเป็นหญิงสาวโฉมงามแต่งหน้าประทินผิวละเอียดอ่อนสวยทว่าน่าเสียดายที่ความงดงามเหล่านั้นต้องถูกสายตาและท่าทางอันหยิ่งผยองหวดดีทำลายภาพลักษณ์จนสิ้นนางคนนี้เป็นบุตรสาวคนโตของขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิเจิ้นกัวซึ่งมีทหารราบและทหารม้านับแสนนายอยู่ภายใต้อำนาจของเขาซึ่งจางเซี่ยหลงนางนี้ก็อาศัยพลังอำนาจของตระกูลข่มเหงรังแกเซี่ยถงมาก็ไม่น้อยเลย เซียถิงปลายตามองอีกฝ่ายแวบหนึ่งเท่านั้นแล้วก็เดินผ่านหน้าอีกฝ่ายไปโดยมิได้ใส่ใจสักนิดทำราวกับจางเซี่ยหลงเป็นเพียงอากาศธาตุคนสันดานประเภทนี้มันไม่มีค่าเพียงพอที่จะสนใจ จางเซี่ยหลงที่เห็นเซียถิงปฏิบัติอย่างเมินเฉยใช่ก็พลันเดือดดาลนางกางแขนวาดออกไปขวางทางเซี่ยถงเอาไว้คลี่ยิ้มหัวเราะเยาะเย้ยกล่าวว่า เซี่ยถงยามนี้เจ้าหาใช่อัจฉริยะดั่งการก่อนแล้วทางที่ดีเจ้าควรซุกหัวอยู่แต่ในจวนอย่าโผล่หน้าออกมาอีกเลยจะดีกว่าเพราะจะอย่างไรท่านองค์รัชทายาทกลับไม่คู่ควรกับสวะอย่างเจ้า คนที่อยู่ข้างกายของจางเซี่ยหลงที่ได้ยินแบบนั้นต่างหัวเราะคิกคักเสียงดังลั่นเซี่ยถงหยุดชะงักฝีเท้าพร้อมเหลียวหลังเหลือบมองอีกฝ่ายด้วยหางตาแวบหนึ่งเบื้องลึกในแววตาคู่นี้ทั้งเย็นชาและเฉียบคมประดุจมีดกรีดเล่มหนึ่งปราศจากระลอกคลื่นอารมณ์ใดผันผวนเจือผสมอยู่เลยนั่นกลับทำให้จางเซี่ยหลงเสียวสันหลังวูบรู้สึกราวกับตัวเองตกลงในบ่อน้ำแข็งเย็นบรรพกาลพันปีในเสี้ยวพริบตาทั่วร่างกายย่าเย็นเฉียบจับขั้วหัวใจเกินจะบรรยาย หากเจ้ามีเวลาหัวเราะเยาะข้าไฉนไม่เอาเวลานี้ไปคิดหาวิธีร่านใส่องค์รัชญาติให้หลงเสียละ องค์รัชทายาทไปหลี่เย่ก็แค่เศษบุรุษชายที่ใจสอกว่าสุนัขตัวหนึ่งภายนอกดูอ่อนโยนเป็นชายอบอุ่นทว่าภายในกลับเน่าเฟถึงแม้เซี่ยถงเจ้าของร่างเก่าจะเคยใช้ชีวิตแลกชีวิตช่วยเหลือเขาเอาไว้แต่อีกฝ่ายกลับไม่เคยแม้กระทั่งมาเยี่ยมนางเลยสักครั้งมารยาทโดยพื้นฐานยังไม่มีคนแบบนี้ยังเรียกว่าผู้ดีได้อย่างไร เซี่ยถงรู้สึกเสียใจแทนเจ้าของร่างเก่าเหลือเกินที่ยอมทิ้งชีวิตอันมีค่าเพื่อช่วยเศษมนุษย์เฉกเช่นมันไม่คุ้มเอาเสียเลย จางเซี่ยหลงอาจไม่เข้าใจคำว่าร่านที่เซี่ยถงกล่าวก็หลงดีใจคิดว่าอีกฝ่ายกำลังหวาดกลัวตนจึงเชิดค้างชี้ขึ้นฟ้าอย่างหยิ่งผยองชี้นิ้วกล่าวเย้ยยอว่า นับว่าเจ้ายังรู้ตัวเองดี ครั้งหน้าหากพบเจอข้าอีกแล้วก็จงอ้อมเดินไปทางอื่นอย่าโผล่หน้าอัปลักษณ์มาให้ข้าเห็น แววตาคู่นั้นของเซี่ยถงดูเย็นชาขึ้นในบัดดล ตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าชี้นิ้วสั่งด้วยถ้อยคำที่หยาบเหยียดปานนี้ กระทั่งนักฆ่าในวงการหรือสายลับบางคนแค่ได้ยินชื่อนางก็พลันสั่นกลัวกันหมดแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะมีปัญญาเพียงใด กล่าวจบเซี่ยถงก็สาวเท้าก้าวเดินหน้าต่อไปโดยไม่สนใจอันใดอีก แต่ทันใดนั้นพลันมีสายลมหนาวพัดผ่านมาจากด้านหลัง เข้าโจมตีนางโดยฉับพลัน อาศัยสัญชาตญาณนักฆ่าเก่าเซี่ยถงหันขวับกลับไปมองอย่างรวดเร็ว เห็นเพียงกรงเล็บทั้งห้าของจางเซี่ยหลงที่พวยพุ่งแฉกเข้าใส่ หวังจะฉีกกระชากเสื้อผ้าบนเรือนร่างของนางให้ขาดรุ่ย ตั้งใจจะทำให้อับอายขายหน้าต่อหน้าชาวเมืองเฟิ่งหลี่ทุกคอนอ แม้เซี่ยถงจะไม่มีลมปราณแล้วแต่ความว่องไวของนางยังคงเพียบพร้อมคงอยู่ เพียงเบี่ยงร่างไปทางซ้ายปรับทิศองศาแตกต่างเล็กน้อย ก็สามารถเลี่ยงหลบกรงเล็บทั้งห้าของจางเซี่ยหลงที่พยายามจะพุ่งจู่โจมได้อย่างง่ายดาย จางเซี่ยหลงที่เห็นเซี่ยถงหลบกระบวนโจมตีของตนก็พลันตกใจ รีบระดมใช้ลมปราณขุมใหญ่ฟันฟาดใส่ต่อเนื่อง ทว่าชั่วอึดใจขณะนางกลับรู้สึกได้ว่าบริเวณพื้นดินที่นางยืนอยู่กลายเป็นความว่างเปล่า คู่ขาที่ยืนหยัดก่อนหน้ากลับถูกเซี่ยถงตวัดขากวาดลานวัดใส่จนล้มขมำนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น มือเรียวยาวสีขาวผ่องข้างหนึ่งจับกดไหล่อีกฝ่ายติดแน่นในท่านอน ส่วนมืออีกข้างพุ่งเข้าไปบีบคอแน่นจนคมเล็บฝังลึกเป็นแผล ทั้งสีหน้าแววตาของเซี่ยถงในยามนี้เลือดเย็นไร้เมตตาประดุจว่าสามารถหักคอของจางเซี่ยหลงได้โดยไม่มีลังเล นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกัน เซี่ยถงไม่ได้พิการแล้วหรอกหรือไฉนมันถึงสามารถเอาชนะข้าได้ภายในกระบวนท่าเดียวอย่างง่ายดายปานนี้ สงสัยว่าข้าจะประมาทมันเกินไป ไอ้ขยะปล่อยข้า ปล่อยข้าเร็ว จางเซี่ยหลงตะลึงงันอยู่พักใหญ่ ชั่วขณะต่อมาค่อยส่งเสียงกรีดร้องลั่นด้วยความโกรธจัด หากเจ้าแหกปากขึ้นอีกคราเดียวเชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถหักคอเจ้าทิ้งได้ทันที เซี่ยถงยังคงกระชับออกแรงบีบคออีกฝ่ายแน่น ก่นเสียงเย็นขู่ออกไปคำหนึ่ง ซุ้มเสียงที่สุดแสนจะเย็นชานี้ทำเอาผู้คนที่อยู่รอบข้างขนหัวลุกซู่ จางเซี่ยหลงกับผู้ติดตามข้างกายนางต่างตะลึงงันค้างแข็งอยู่กันที่ อ้าปากกว้างเบิกตาโตแทบถลนนี่มิใช่ว่าเซี่ยถงเป็นนางอัปลักษณ์แสนขี้ขลาดที่เคยรู้จักหรอกหรือ ไฉนนางถึงเปลี่ยนไปได้ปานนี้ไม่เพียงแค่ลักนิสัยแต่ยังรวมไปถึงกลิ่นอายอันเย็นเยือกนี้อีก เจ้า เจ้า จางเซี่ยหลงเข้าสบตาอีกฝ่ายสีหน้าบิดเบี้ยวเปี่ยมล้นไปด้วยจิตสังหารข้นขลัก ทว่าในท้ายที่สุดกลับต้องเบี่ยงสายตาเลี่ยงหนี หดหัวหดคอลงด้วยความหวาดกลัวและไม่กล้าปริปากพูดอะไรอีกเลย เซี่ยถงคอยมือออกจากคอของอีกฝ่ายปัดเศษดินเศษฝุ่นบนมือเล็กน้อยพร้อมลุกขึ้นยืนจากนั้นค่อยเหลียวหางตาเหลือบมองจางเซี่ยหลงอย่างดูแคลนประดุจเบื้องบนปลายตามองค์จันทานแววตาเย็นสะท้านวาบขึ้น ต่อให้ข้าเป็นขยะก็มากเกินพอแล้วที่จะสังหารเจ้าทิ้งดุจเศษธุลี พูดจบนางก็เดินจากออกไป แสงตะวันสีทองทอประกายสาดส่องไปทั่วเมืองเฟิ่งหลี่ทว่าจางเซี่ยหลงและคนอื่นๆกลับไม่รู้สึกอบอุ่นเลยแม้สักนิด ในทางตรงกันข้ามพวกเขาต่างรู้สึกหนาวเหน็บอย่างไร้เหตุผล อิงเอ๋อรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งคุณหนูของนางแข็งแกร่งเหลือเกินนางสามารถเอาชนะจางเซี่ยหลงที่มีระดับพลังอยู่ในขอบเขตเสาหลักเหลืองได้ภายในกระบวนท่าเดียว แม้ว่าคุณหนูจะมีพรสวรรค์ในเส้นทางการบำเพ็ญตบะที่สูงเสียยิ่งกว่าองค์รัชทายาท แต่เนื่องจากนิสัยประจำตัวที่ขี้ขลาดตาขาวจนกลายเป็นเอกลักษณ์ทำให้นางไม่กล้าโต้ตอบผู้ใดแม้จะถูกรังแกก็ตาม ทว่ากลับคิดไม่ถึงคล้อยหลังจากเหตุการณ์ที่คุณหนูได้รับบาดเจ็บสาหัสนิสัยก็ดูจะเปลี่ยนไปมากแต่อย่าว่าอย่างโน่นนี่เลยอิงเอ๋อรู้สึกเป็นปลื้มกับคุณหนูที่เป็นอย่างในตอนนี้มากกว่า หลังจากเดินเตร่อยู่บนท้องถนนได้รอบหนึ่งเซี่ยถงก็กลับมายังเรือนหลังน้อยของตนไม่นานอิงเอ๋อก็รีบวิ่งเข้ามารายงานกับนางสีหน้าดูมีความสุขอย่างยิ่งว่า คุณหนูองค์รัชทายาทเสด็จมาเจ้าค่ะ ยังไม่ทันกล่าวจบก็ติดตามมาด้วยเงาร่างสีม่วงสายหนึ่งที่เดินโฉบเฉี่ยวเข้ามาในตัวเรือนด้านในมาในชุดคลุมผ้าไหมหรูหราสีม่วงตัดทองผมเผ้าถูกรวบสูงปักด้วยปิ่นหยกเขียวใบหน้าหล่อเหลาราวกับคมมีดกรีดใจของเหล่าสตรีดวงตาคู่นั้นช่างกลมโตแต่แฝงไปด้วยความหยิ่งยโสจองหองอยู่หลายส่วนทั่วร่างกายย่าปรากฏกลิ่นอายแห่งเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงแผ่ซ่าน ชายผู้นี้คือองค์รัชทายาทไปหลี่เย่เบื้องหลังของเขามีเหล่าองครักษ์หลายคนกำลังถือหีบสมบัติล้ำค่ามากมายในวังหลวงและห่อผ้าไหมชั้นเลิศอีกหลายสิบกล่อง ยังไม่ทันที่เซี่ยถงจะได้เอ่ยปากอันใดไปหลี่เย่ก็เอ่ยขึ้นเสียงเย็นว่า เซี่ยถงองค์รัชทายาทผู้นี้มีเรื่องต้องการจะบอกเจ้าให้ทราบเสียก่อนเจ้าอย่าหวังที่จะให้องค์รัชทายาทผู้นี้แต่งตั้งเจ้าเป็นพระชายารองเลิกฝันกลางวันเสีย กล่าวจบเขาก็ยกมือเป็นสัญญาณให้องครักษ์เหล่านั้นแบกหีบสมบัติกองไว้ตรงหน้าของเซี่ยถงแววตาคู่นั้นที่จับจ้องใส่เซี่ยถงมันอัดแน่นไปด้วยความดูแคลนหยามเหยียดทั้งยังกล่าวน้ำเสียงรังเกียจต่ออีกว่า ของพวกนี้เป็นรางวัลมอบให้แก่เจ้าถือเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ช่วยชีวิตข้า หากไม่ใช่เพราะเสด็จพ่อทรงบังคับให้เขาเดินทางมายังจวนเสนาบดีคนอย่างเขาไม่มีทางมาแน่นอน นางอัปลักษณ์นี่ทั้งขี้ขลาดและไร้ประโยชน์แต่เห็นแบบนี้นางกลับเจ้าเล่ห์เป็นอย่างยิ่งคงอยากจะใช้หนี้บุญคุณนี้เป็นข้ออ้างเพื่อที่จะบีบบังคับให้เขาอภิเษกกับนางและขึ้นเป็นพระชายารอง แผนการไม่เลว เซี่ยถงเลิกคิ้วเล็กน้อยนางไม่แม้แต่เหลือบสายตามองค์ไปหลี่เย่เลยเช่นกันทว่าค่อนข้างสนใจกับบรรดาหีบสมบัติตรงหน้า อิงเอ๋อรับของทั้งหมดไว้ อิงเอ๋อถึงกับตกลึงงันไปชั่วขณะหนึ่งทันใดนั้นดวงตาของนางก็มีน้ำตาเอ่อล้นออกมานางรีบวิ่งตรงไปคุกเข่าต่อหน้าไปหลี่เย่ทั้งน้ำตาขอร้องว่า ท่านองค์รัชทายาทท่านมิอาจทำเฉกเช่นนี้กับคุณหนูของข้าได้นางยอมกลายมาเป็นคนพิการไร้ลมปราณเพื่อช่วยชีวิตท่านนางนางเป็นถึงอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งจักรวรรดิตงหลี อิงเอ๋อยืนขึ้น สีหน้าแววตาของเซี่ยถงแปรเปลี่ยนไปทันทีอิงเอ๋อที่ได้ยินดังนั้นกลับไม่แม้แต่จะเคลื่อนขยับแต่เหลียวหลังเงยขึ้นจับจ้องเซี่ยถงแทน คุณหนู สีหน้าของเซียถึงเย็นชาขึ้นหลายส่วนกระทั่งน้ำเสียงเองยังเย็นเยือกจนหน้าขนหัวลุก ชีวิตข้าไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาร้องขอ พอเห็นสีหน้าการแสดงออกอันแสนเย็นชานี้อิงเอ๋อตกใจถึงขั้นรีบลุกขึ้นในพริบตา ไปหลี่เย่ตะลึงงันไปเล็กน้อยแววความหยิ่งยโสจองหองที่เร้นแฝงในดวงตายิ่งเข้มข้นเห็นชัดขึ้นเขาเพียงเค้นเสียงเบาๆขึ้นว่า นับว่าเจ้ายังมีไหวพริบดี ข้าจะรับของเหล่านี้ไว้เองยามนี้ท่านเองคงกล่าวในสิ่งที่ต้องการจะกล่าวหมดแล้วเช่นนั้นก็เชิญกลับไปได้ เซี่ยถงออกคำสั่งไล่แขกออกไปโดยไม่สนใจอีกต่อไปเจ้าของร่างเก่าชอบเดนมนุษย์ไร้ค่าเช่นนี้ไปได้ยังไงกัน ตอนที่สี่ชายชุดดำ เมื่อได้ยินแบบนั้นไปหลี่เย่รู้สึกโกรธเกรี้ยวจนใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวไม่มีผู้ใดกล้าพูดจากับเขาเช่นนี้มาก่อนทว่านางอัปลักษณ์นี่กลับกล้าไล่เขาจริงๆ เมื่อก่อนมิใช่ว่านางชอบข้าหรือว่ากำลังเล่นแง่เล่นเหลี่ยมอะไรสักอย่าง เซี่ยถงลูกไม้ตื้นเขินเช่นนี้ของเจ้าไร้ประโยชน์สิ้นดีต่อหน้าข้าเพียงได้เห็นหน้าเจ้าข้าก็อยากจะอ้วกเต็มทนแล้วแต่หากเจ้ามีใบหน้าที่งดงามกว่านี้สักเล็กน้อย ข้ายังพอเก็บไปพิจารณาได้น่าเสียดายที่เจ้าอัปลักษณ์เกินไป ทั้งแววความรังเกียจและดูแคลนที่ส่องสะท้อนออกมาจากดวงตาของไปหลี่เย่มันไม่มีเจตนาที่จะปิดบังเลยแม้สักนิด เซี่ยถงได้ยินแบบนั้นมุมปากพลันกระตุกยิ้มขึ้นเล็กน้อย สีหน้าแววตาดูเย็นชาเข้าไปใหญ่ราวกับธารน้ำแข็ง นางเอ่ยถากถางสวนตอบไปว่า ข้าหรือเคยใช้ลูกไม้กับท่านขอบอกตามตรงต่อให้ท่านจะถอดเสื้อแก้ผ้ายืนอยู่ต่อหน้าข้าข้าเองก็ไม่มีสนใจเช่นกันแค่พูดออกเช่นนี้ก็แทบอยากจะอ้วกแล้วเช่นกันหูหู คล้อยหลังพูดจบเซี่ยถงไม่สนใจสีหน้าดำคล้ำมืดทมิฬและบิดเบี้ยวน่าเกลียดของไปหลี่เย่เลยแม้แต่น้อยนางหมุนตัวเดินกลับเข้าไปภายในเรือนพร้อมใช้เท้าเขี่ยประตูปิดใส่หน้าอีกฝ่ายดังปัง ถูกอีกฝ่ายใช้เท้าเขี่ยประตูอัดใส่หน้าเช่นนี้ด้วยท่าที่สุดเมินเฉย นับเป็นความอัปยศครั้งใหญ่ของไปหลี่เย่เขาในตอนนี้โกรธแค้นอีกฝ่ายเป็นอย่างยิ่งจนใบหน้าเขียวดำสลับสีไปมากัดฟันกรอดกลเสียงเค้นผ่านร่องฟันด้วยความอาฆาตขึ้นคำหนึ่ง ได้แล้วจะได้เห็นดีกันนางโสโครก อิงเอ๋อยังคงยืนแข็งค้างอยู่ที่เดิมอ้าปากกว้างขากรรไกรแทบร่วงกระแทกพื้นนางยืนอยู่ท่านั้นไม่ตอบสนองเป็นเวลานานภาพฉากที่เซี่ยถงเอ่ยวาจาเหยียดหยันและใช้เท้าปิดประตูใส่ไปหลี่เย่ยังคงตราตรึงแม้ไม่รู้ว่านี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับคุณหนูของนางแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนแล้วก็คือคุณหนูที่อยู่ตรงหน้านางได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆเปลี่ยนไปราวกับหน้ามือเป็นหลังตีนโดยแท้ เมื่อคุณหนูเป็นพวกชอบเก็บตัวมีนิสัยขี้อายไม่กล้าแสดงออกอย่าว่าแต่ทำกิริยาเช่นนี้ใส่ผู้อื่นเลยแม้กระทั่งจะปั้นสีหน้าแข็งขืนใส่ยังไม่กล้า คราวนี้เห็นสีหน้าขององค์รัชทายาทหรือไม่ราวกับว่าเขากำลังเดือดดาลสุดขีดจนแทบระเบิดออกมา แต่สิ่งที่ทำให้อิงเอ๋อไม่เข้าใจที่สุดคือคุณหนูแอบชอบองค์รัชทายาทมาโดยตลอดเลยมิใช่หรือ มิฉะนั้นคงไม่ยอมเสี่ยงชีวิตเข้ารับคมดาบมรณะแทนอีกฝ่ายเช่นนี้หรอกจริงหรือไม่ อิงเอ๋อแบกหีบสมบัติกองเหล่านั้นทยอยเข้าเรือนด้านใน คุณหนูสิ่งของพวกนี้ท่านวางแผนจัดการอย่างไรต่อเจ้าค่ะ เซี่ยถงไล่เปิดหีบสมบัติแต่ละกล่องออกมาก่อนจะถอยหลังขึ้นมองกวาดสายตาสำรวจไปรอบหนึ่งอืมไข่มุกรัตติกาลชั้นดีปะการังทับทิพชาตาจี้หยกเขียวไขมันแพะและสมุนไพรล้ำค่าจำนวนหนึ่ง เก็บสมุนไพรเอาไว้ส่วนที่เหลือเอาไปขายให้หมด จะเจ้าค่ะ อิงเอ๋อตะลึงงันไปชั่วขณะอีกครั้งนางได้ยินถูกใช่ไหม เจ้าฟังไม่ผิดหรอกเอาไปขายซะ เซี่ยถงเอ่ยเสียงเรียบโดยมองข้ามความตกใจและแววสงสัยที่เปี่ยมล้นบนใบหน้าของอิงเอ๋อโดยสิ้นเชิง นี่เป็นผืนพิภพของผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์ครอบครองทุกสรรพสิ่งต่อให้สิ่งเหล่านี้จะล้ำค่าหรือสวยงามเพียงใดก็ไร้ประโยชน์มิสู้เอาพวกมันไปขายหาเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มดีกว่าหรือ อย่างน้อยก็เอาเงินจำนวนเหล่านี้ไปซื้อสมุนไพรหรือโอสถมาเพิ่มจะได้ช่วยให้ตัวนางแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นี่ทะลุมิติมายังผืนพิภพแห่งนี้ได้เดือนกว่าแล้วแต่เซี่ยถงก็ยังไม่เคยตรวจสอบสภาพความเสียหายของจุดตันเทียนของตัวเองอย่างละเอียดเลยสักคราซึ่งนางอาศัยจังหวะที่อิงเอ๋อนำของออกไปจำนำลองนั่งขัดสมาธิเริ่มกระบวนการรวบรวมลมปราณเข้าสู่จุดตันเถียนอย่างแช่มช้าแต่ผลปรากฏว่าการจะเติมเต็มลมปราณเข้าไปในจุดตันเถียนมันเป็นเรื่องที่ลำบากยิ่งเพราะเพิ่งรวบรวมได้ไม่ทันไรกระแสลมปราณเหล่านั้นกลับสลายหายไปจากทุกทิศทุกทางราวกับถังน้ำที่รั่วไม่สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ คล้อยหลังพยายามอยู่อีกหลายครั้งทว่าผลลัพธ์ที่ได้ยังคงเหมือนเดิม เซี่ยถงถอนหายใจอย่างจนปัญญาดูท่าจุดตันเถียนดังกล่าวคงพิการถาวรไปแล้วจริงๆแต่หากเป็นเช่นนี้นางก็ไม่สามารถฝึกปรือลมปราณได้แล้ว แบบนั้นนางคงต้องหาทางอื่น ความยืดหยุ่นและความคล่องแคล่วของร่างกายนี้ไม่เลวเลยตราบเท่าที่นางฝึกฝนจนคุ้นชินกับร่างนี้เพียงพอฝีมือน่าจะเทียบเคียงกับทักษะในชีวิตก่อนหน้าได้ต่อให้เซี่ยถงต้องเผชิญหน้าพบกับยอดฝีมือขอบเขตเสาหลักเขียวแต่นางก็มั่นใจว่าสามารถต่อสู้ได้อย่างสูสี ผู้บำเพ็ญตบะในทวีปเทียนหลางสามารถแบ่งระดับชั้นพลังได้ดังนี้ขอบเขตเสาหลักแดงเสาหลักเหลืองเสาหลักเขียวเสาหลักฟ้าราชันม่วงและจักรพรรดิครามฟ้า ซึ่งขอบเขตราชันม่วงและจักรพรรดิครามฟ้าในทวีปเทียนหลางมีจำนวนน้อยเสียยิ่งกว่าขนวิหกเพลิงอมตะและเขากิเลนเสียอีก แม้ว่าสมุนไพรที่ไปหลี่เย่มอบให้นั้นจะมีค่ามากแต่ทั้งหมดเหล่านี้ล้วนมีสรรพคุณในการรักษาอาการบาดเจ็บ ซึ่งสิ่งที่นางต้องการที่สุดในตอนนี้คือสมุนไพรที่ใช้ล้างไขกระดูกตัดเส้นเอ็นเพราะแบบนี้เองก็เคยสั่งให้อิงเอ๋อนำของทั้งหมดไปขายในโรงรับจำนำเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ผ่านไปไม่นานอิงเอ๋อก็หอบของถือกลับเข้ามาพร้อมกับสีหน้าสุดแสนจะหดหู่ คุณหนูเพราะสิ่งของเหล่านี้ล้วนแต่มีตราพระราชสำนักเถ้าแก่โรงรับจำนำจึงไม่กลับรับซื้อต่อ เซี่ยถงขมวดคิ้วมุ่นเล็กน้อยหมุนตัวกลับไปหยิบกล่องใบหนึ่งในลิ้นชักออกมาภายในมีเพียงเหรียญทองอยู่สองเหรียญดูเป็นภาพฉากที่ดูน่าเวทนาพิกล แม้ร่างนี้จะเป็นถึงบุตรสาวสายตรงของจวนเสนาบดีแห่งนี้แต่เบี้ยเลี้ยงรายเดือนช่างน้อยนิดจนน่าสมเพชโดยปกตินางชอบถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายคล้ายเป็นการระบายอารมณ์ส่วนเบี้ยเลี้ยงในแต่ละเดือนที่นางควรได้ก็ถูกแม่เลี้ยงยึดเอาไปหมดเหลือก็เพียงเหรียญทองในกล่องใบนี้ที่เซี่ยถงต้องกินต้องใช้อย่างประหยัด การจะออกไปซื้อสมุนไพรในยามนี้ที่ร้านข้างนอกคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ทางเลือกเดียวที่หลงเหลืออยู่คือต้องออกไปขุดหาเองภายในป่าปัญหาทั้งหมดในตอนนี้อยู่ที่เรื่องเงินและนี่ยังเป็นปัญหาแรกที่เซี่ยถงต้องจัดการตั้งแต่ทะลุมิติมา คุณหนูท่านต้องการเงินไปเพื่ออันใดหรือ อิงเอ๋อเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัย เซี่ยถงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสังเกตการสภาพอากาศวันนี้ซึ่งมีเมฆมากค่อนข้างมืดขรึมจึงค่อยเอ่ยว่า ไม่มีอะไรเจ้าไปเตรียมอาหารเย็นเถอะ เช้าวันถัดมาเซี่ยถงตื่นตั้งแต่เช้าตรู่สวมชุดกระโปรงรัดรูปสีเงินปัดผมหางม้าสูงส่องใบหน้าที่มีจุดด่างดำบนแก้มทั้งสองข้างผ่านกระจกสีทองแดงเล็กน้อยหมุนตัวเดินไปหยิบผ้าสีขาวผืนหนึ่งออกมาจากตู้นำมาคลุมใบหน้าเอาไว้จากนั้นส่องกระจกอีกคราพร้อมพยักหน้าอย่างพึงพอใจก่อนจะเดินออกไปจากเรือนหลังน้อยและปีนกำแพงจวนออกไป ห่างออกไปจากเมืองเฟิ่งหลี่ประมาณร้อยลี้ มีป่าสนอยู่แห่งหนึ่งซึ่งสมุนไพรโดยส่วนใหญ่ในเมืองเฟิ่งหลี่ล้วนถูกขุดหาได้จากในป่าสนแห่งนี้ คล้อยหลังซื้อม้าขี่เสร็จสรรพเซี่ยถงก็ควบม้าวิ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งรวดเร็วผ่านไปครึ่งชั่วยามกว่าในที่สุดก็เดินทางมาถึงป่าสนแห่งนี้จนได้ตลอดช่วงเช้าที่นางเริ่มลงมือขุดกลับไม่พบสมุนไพรที่ใช้ล้างไขกระดูกตัดเส้นเอ็นเลยสักต้นเงยหน้ามองฟ้าขึ้นในยามนี้ดวงตะวันก็ตั้งตระหง่านอยู่เหนือศีรษะแล้วนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วเซี่ยถงตัดสินใจเติมกำลังให้อิ่มท้องเสียก่อนแล้วค่อยว่ากันต่อ นางไล่จับไก่ป่าตัวหนึ่งได้โดยง่ายทำการดึงขนลอกออกให้หมดอย่างคล่องแคล่วหลังจากล้างมันให้สะอาดแล้วก็เริ่มก่อไฟและย่างมันในทันที กลิ่นหอมกรุ่นจากเนื้อไก่ที่ถูกย่างพัดหอมโชยออกมาจากกองไฟขณะที่เซี่ยถงกำลังจะหยิบไก่ย่างสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาแทะกินแต่จู่ๆพลันปรากฏตะคมแสงสีเงินสว่างวาบพุ่งเข้ามาปักอยู่เบื้องหน้านางปฏิกิริยาตอบสนองของนักฆ่าเก่าทำงานในทันควันเซี่ยถงกลิ้งหลบตีระยะออกห่างจากจุดเกิดเหตุไปหลายตลบก่อนทรงตัวขึ้นหรี่สายตากวาดไปโดยรอบอย่างระแวดระวัง คมแสงสีเงินประกายวูบวาบที่พุ่งลงมาปักพื้นคือกระบี่ยาวเล่มหนึ่งเม็ดฝุ่นละอองดินพัดกระจายก่อเกิดเป็นมวลลมพายุหมุนบางๆออกมาสีหน้าการแสดงออกของเซี่ยถงพลันเย็นเยือกลงขุมหนึ่งเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ความเป็นไปได้ในทันที พอเงยหน้าขึ้นมองก็พบเห็นเงาร่างสีดำสายหนึ่งพวยพุ่งเหาะเหินอากาศมาจากระยะไกลเป็นชายหนุ่มผมสาวสลวยปลิวไสวอยู่กลางเวหาเผยคู่คิ้วคมเข้มทรงจมูกเรียวยาวริมฝีปากเมมหนักแน่นสีงดงามใบหน้าทั้งเย็นชาแฝงความพยองเดชเสมือนกับเทพมารปีศาจที่หลับไหลนับหมื่นปีที่จู่ๆก็ตื่นขึ้นจากนิทรา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตก่อนหน้าหรือชาตินี้เขาผู้นี้คือบุรุษชายที่สวยที่สุดและดูร้ายลึกที่สุดตั้งแต่นางเคยเห็นมา เขาเป็นใครกันเซี่ยถงเลิกคิ้วขึ้นเจือแววสงสัยพยายามค้นหาความทรงจำในสมองอยู่นานคล้อยหลังจึงจะมั่นใจว่าเจ้าของร่างเก่าไม่เคยรู้จักบุคคลผู้นี้มาก่อน ด้านหลังชายชุดดำปรากฏกลุ่มมือสังหารในชุดคลุมดำจำนวนหนึ่งไล่ล่าตามมาติดๆทั้งหมดล้วนมีระดับพลังอยู่ในขอบเขตเสาหลักเขียวมือสังหารชุดคลุมดำผู้หนึ่งที่เร่งฝีเท้าตีทะยานร่อนลงพื้นมาหยุดตรงหน้าเซี่ยถงเพื่อหยิบกระบี่เล่มนั้นที่ปักพื้นขึ้นมาก่อนจะหมุนตัวพุ่งออกไปโจมตีใส่ชายชุดดำต่อ เซี่ยถงขมวดคิ้วเล็กน้อยที่แท้กระบี่ปริศนาเล่มดังกล่าวก็เป็นของคนพวกนี้นี่เองส่วนที่ว่าพวกเขากำลังไล่ฆ่าใครอยู่กลับมิใช่ธุระของนางแต่หากใครก็ตามที่กล้าล่วงเกินนางมันผู้นั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิต แทนที่เซี่ยถงจะรีบวิ่งหนีออกไปจากบริเวณนี้โดยเร็วที่สุด นางกลับหยิบไก่ย่างขึ้นมาพร้อมใช้ฟันฉีกกระชากเคี้ยวหนุบหนับนั่งกินอย่างสบายอารมณ์ต่อพลางรับชมศึกสัประยุทธ์ฉากใหญ่ตรงหน้าอย่างตั้งใจเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นการต่อสู้ของยอดฝีมือในโลกแห่งนี้ดังนั้นนางจำต้องเฝ้าศึกษาให้ดี ทางฝ่ายชายชุดดำและมือสังหารชุดคลุมดำเหล่านั้นถึงกับหยุดมือจับจ้องไปทางเซี่ยถงดูสีหน้าแต่ละคนจะตกตะลึงไม่น้อยหญิงสาวในป่าสนนางนี้เพิ่งบังเอิญพบเจอเข้ากับฉากล่าสังหารอยู่ต่อหน้ามิใช่หรือ ประการแรกไฉนนางถึงไม่กรีดร้องตกใจ และประการที่สองกลับไม่คิดที่จะวิ่งหนีแต่กลับนั่งแทะไก่ย่างเฝ้าดูศึกสัประยุทธ์อยู่ด้านข้างแทน หรือศีรษะของนางจะถูกของแข็งเข้ากระทบกระเทือน
Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ